เงินเดือนที่คุณลูกค้ากรอก สองแสนห้าหรือว่าสองหมื่นห้าคะ
สองหมื่นห้า
ฮะ โครงการที่นี่หลังหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท คุณมีปัญญาผ่อนเหรอคะ ดูสภาพมันสิ มันมีปัญญาผ่อนเหรอ อยู่ตรงนี้นะ เธอจะทำอะไร ไม่ได้ ขนมนี้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อบ้านเท่านั้น นี่เธอยังเรียนอยู่เหรอ
ค่ะ ปีสุดท้าย หนูทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนค่ะ
อืม เดี๋ยวฉันจะบอกรายละเอียดต่างๆของโครงการให้นะ เวลาที่ลูกค้ามาถามเธอจะได้ตอบถูก แล้วเธอรู้ไหมว่าถ้าขายบ้านได้หนึ่งหลัง เธอจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่
เท่าไหร่เหรอคะ
เธอนี่ช่างไม่รู้อะไรเลยนะ โครงการบ้านหนึ่งหลังนี้ ราคาไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท ถ้าเธอขายได้หนึ่งหลัง เธอจะได้ค่าคอมหนึ่งแสนบาท ค่าเทอมของเธอทั้งปีเลยนะ อายุน้อยๆอย่างเธอถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้มาทำงานโครงการใหญ่ๆแบบนี้ และฉันก็เชื่อว่า เธอไม่เคยได้เงินเยอะแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ป่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูบ้านแล้วก็คุยรายละเอียดกัน
ค่ะ
เชิญ รายละเอียดของบ้านก็จะประมาณนี้ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่าง ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาดูบ้านหลังนี้ก่อนที่จะซื้อบ้าน
ขอโทษนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือฉันอยากได้บ้านสักหลังอะค่ะ เอ่อคุณสองคนพอจะแนะนำให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
เดี๋ยวก่อน โครงการที่นี่หลังหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท คุณมีปัญญาผ่อนเหรอคะ
อ๋อค่ะเอ่อฉันขอดูรายละเอียดก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูแนะนำให้นะคะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเธออยากขายบ้านให้สักหลัง ฉันแนะนำให้เธออย่าไปเสียเวลากับคนแบบ ดูสภาพมันสิ มันมีปัญญาผ่อนหรอ อยู่ตรงนี้นะ เธอจะทำอะไร
อ๋อ คือ ฉันออกจากบ้านแต่เช้า ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอะค่ะ ขอฉันกินรองท้องหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ ขนมนี้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อบ้านเท่านั้น
นี่ค่ะขนม
เธอจะให้มันทำไม เธอรู้ไหม มันมากินของฟรี มันกินเสร็จแล้วมันก็ไปอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วค่ะ อีกอย่างเขามาที่นี่เขาก็เป็นลูกค้า เราเป็นพนักงานเราก็ต้องบริการเขาให้เต็มที่ ส่วนเขาจะซื้อไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่ง เชิญคุณกินตามสบายเลยนะคะ
ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงยินดีต้อนรับค่ะ มาซื้อบ้านใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอแจ้งรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะคะ
ไม่ต้อง พอดีว่าฉันดูรายละเอียดมาบ้างละ ฉันจะซื้อ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคุณผู้หญิงไปเซ็นสัญญาทางโน้นเลยนะคะ
ได้จ้ะ
เอ่อคุณผู้หญิงจะรับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
อืม ฉันขอเป็นน้ำส้มคั้นก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
คุณไม่ไปช่วยเขาดูแลลูกค้าเหรอคะ
คุณก็คือลูกค้านะคะ ฉันดูแลคุณเองค่ะ
แต่ เขาก็พูดถูกนะคะ ฉันไม่ได้แต่งตัวดูดี คุณไม่กลัวฉันไม่ซื้อเหรอคะ
ไม่ว่าลูกค้าจะแต่งตัวแบบไหน ฉันไม่เลือกปฏิบัติกับลูกค้าหรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องบริการให้เต็มที่ค่ะ ส่วนลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ตัดสินใจเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจบ้านหลังไหนบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันพาไปดู ส่วนนี่ค่ะเป็นรายละเอียด
เออ คุณลูกค้าคะเงินเดือนที่คุณลูกค้ากรอกนี่
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เงินเดือนที่คุณลูกค้ากรอก สองแสนห้าหรือว่าสองหมื่นห้าคะ
สองหมื่นห้า
ฮะ บ้านที่ลูกค้าดูไว้หลังละห้าล้านบาท ลูกค้าเงินเดือนสองหมื่นห้า คงกู้ไม่ผ่านค่ะ
ก็ไปหาวิธีมาสิคะ ว่าจะทำยังไงฉันถึงจะกู้ผ่าน
ค่ะรอสักครู่นะคะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน อืมคุณลูกค้าคะ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่ลูกค้าจะกู้ผ่าน คือลูกค้าต้องวางเงินดาวน์สองล้านบาทค่ะ
ฮะ จะบ้าเหรอ คิดว่าฉันมีเงินเยอะอะไรขนาดนั้นไง
เอ้า ก็คุณให้ฉันหาวิธีช่วยเองนี่ คุณก็แต่งตัวดูดี ฉันก็คิดว่ามีเงิน ที่ไหนได้ จอมปลอม
นี่ที่ฉันแต่งตัวแบบเนี้ย เพราะฉันชอบ และเสื้อผ้าที่ฉันใส่อ่ะก็มือสอง กระเป๋าเนี่ยก็กรอบเกรดเอ ฉันเคยบอกเหรอว่าฉันรวย <sighs> ไหนๆก็กู้ไม่ผ่านละ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ อ๋อ ไหนๆก็จะกลับบ้านละ กู้เงินก็ไม่ผ่าน ฉันขอเอาขนมกลับไปกินสักชิ้นสองชิ้นกันละกันนะ อะไรวะ
เมื่อสักครู่บ้านหลังที่ลูกค้าดูรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าสนใจดูบ้านหลังไหนอีกไหมคะ
พอละค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ้าว นี่ลูกค้ายังไม่ซื้ออีกเหรอ ฉันบอกเธอแล้วไง สภาพแบบเนี้ยไม่มีปัญญาซื้อหรอก เสียเวลา
ทำไมพี่ไปว่าลูกค้าแบบนั้นล่ะคะ ลูกค้าเขายังไม่ได้ตัดสินใจเลย อ้าว แล้วลูกค้าพี่เขาซื้อแล้วใช่ไหมคะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีอะไรล่ะ อีคุณนายจอมปลอม แต่งตัวซะดูดี ก็คิดว่าจะมาซื้อเป็นเงินสด ที่ไหนได้ ขนาดกู้มันยังกู้ไม่ผ่านเลย ไม่น่าไปบริการให้เสียเวลา พูดละอารมณ์เสีย เออ แล้วลูกค้าคนเนี้ย เธอก็ไม่ต้องไปบริการมันละ เธอจะโดนหลอกเหมือนฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของออมอยู่แล้ว
งั้นฉันตกลงซื้อบ้านกับคุณนะคะ
คุณพูดจริงเหรอคะ
จริงค่ะ ฉันสนใจหลังเมื่อกี้ที่ฉันไปดูไว้อะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมเอกสารกู้ซื้อบ้านก่อนนะคะ
ไม่ต้อง ฉันมีเช็คเงินสดค่ะ
ฮะ คุณมีเงินเยอะขนาดนี้ แล้วทำไมคุณถึงได้แต่งตัวบ้านๆแบบนี้ล่ะ
ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้เพราะฉันชอบในความเรียบง่าย และฉันก็เห็นพนักงานส่วนใหญ่ ชอบบริการหรือให้ความสนใจแต่ลูกค้าที่แต่งตัวดีๆฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะคะ ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้ เพราะฉันคิดว่าการแต่งตัวไม่ได้บ่งบอกถึงฐานะค่ะ ต้องขอบคุณคุณนะคะ ที่บริการฉันอย่างดี ไม่ดูถูก แถมยังช่วยเหลือฉันอีก ฉันขอซื้อบ้านกับคุณนะคะ
ถ้างั้นรอสักครู่นะคะ ฉันจะไปเตรียมเอกสารสัญญาซื้อขายมาให้ค่ะ
ได้ค่ะ
พี่คะ ถ้าพี่อยากขายบ้านได้สักหลัง ออนว่า พี่อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะคะ